การละครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีผู้หญิงสาวคนหนึ่ง พบรักกับหนุ่มต่างชาติ ตอนนั้นเธออายุ 15 นะคะ ด้วยความที่เป็นสาวบ้านนอก ก็จะมีคนเข้ามานะคะ คนในหมู่บ้านเดียวกันที่ไปได้ดิบได้ดีในตัวเมืองใหญ่ ก็เข้ามารับเด็กสาวๆ เพื่อไปทำงานแล้วบอกว่าไปทำงานที่ร้านอาหารได้เงินดี เธอก็เป็นคนหนึ่งที่อยากไปใช้ชีวิตแบบนั้นเพื่อที่จะให้ทางครอบครัวพ่อแม่ มีหน้าที่ มีฐานะที่ดี เธอก็เลยยอมไป หลังจากอาทิตย์แรกที่เธอได้ไป กลับกลายเป็นว่าสวรรค์ที่เธอได้วาดไว้ กลับกลายเป็นเหมือนฉากในหนัง ที่กลับขาวเป็นดำขึ้นมาในทันที พอเป็นไปถึงในอาทิตย์แรกเธอได้พักผ่อนได้อย่างดี เขาเอาเธอไปไว้ในห้องแคบๆนะคะ กับเพื่อนๆในกลุ่มที่มาด้วยกัน แล้วให้หัดแต่งหน้าแต่งตาแต่งตัว เขาก็เอาเสื้อผ้ามาให้เลือกเป็นชุดนุ่มน้อยห่มน้อย พวกเธอก็ไม่กล้าใส่เพราะว่าเป็นสาวบ้านนอกก็เขินนะคะ เขาก็จะมีคนมาขัดสีฉวีวรรณให้ผิวผ่องใสขึ้น หัดแต่งหน้าแต่งตา และในอาทิตย์ถัดมา ยามราตรีเริ่มขึ้น สาวๆกลุ่มนี้ต้องโดนต้อนออกไปขึ้นรถตู้แล้วก็พาไปยังร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งสวยงามมาก มีไฟแสงสีเสียง ครื้นเครงเธอตื่นเต้น เพื่อนๆเธอก็ตื่นเต้นว่าอุ๊ยตายแล้วงานอะไร น่าตื่นเต้นจังเลย พอเข้าไป เขาก็ให้เธอไปนั่งคุย กับผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ คนที่พาเธอไปก็บอกก็แค่ริน ใส่แก้วให้เขา แล้วก็ให้เขาดื่ม หลังจากนั้นนะคะ ก็ผัดกันดื่มไปดื่มไปดื่มมา เธอบอกว่าเธอตื่นเช้าขึ้นมา เธออยู่ในห้องนอน กับผู้ชายคนนั้น หลังจากที่เขาจากไป เธอเห็นเงินวางอยู่บนหัวเตียง จากนั้นไม่นาน ผู้หญิงที่พาเธอมาด้วย เพื่อที่จะมาทำงาน ก็เข้ามาหยิบเอาเงินอันนั้นไป แล้วก็บอกว่า อันนี้คือค่าตัวของเธอที่เป็นค่าเดินทางในการที่พาเธอมาทำงาน เธอจะต้องทำแบบนี้อยู่ประมาณ 3 เดือนถึงจะใช้หนี้ให้เขาหมด ชีวิตเธอวนเวียนอยู่เช่นนี้เรื่อยมา จนกระทั่งครบ 3 เดือน เธอถึงได้หยิบเงินก้อนแรก และก็ส่งไปให้พ่อแม่ที่บ้าน ซึ่งทางพ่อแม่ <coughs> พี่น้องเขียนจดหมายมาร่วมแสดงความยินดี เธออ่านไปพร้อมน้ำตาที่รินไหล แต่ไม่กล้าบอกว่ามาทำงานอะไร หลายปีผ่านไป ชีวิตเธอกร้านขึ้นนะคะ แล้วก็มีฝรั่ง มารับเลี้ยงเธอ ไปอยู่ต่างประเทศ ซึ่งตอนนี้ เธอก็มีลูกมีหลานมีเหลน เยอะแยะมากมาย เธอแก่แล้ว อายุเข้าเลข 7 แล้วนะคะ เธอเลยนำเรื่องนี้มาเล่าสู่กันฟังว่า เรื่องแบบนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แค่เขาเล่าว่า หรือเป็นแค่ช่วงหนึ่งในหนังในบทละครต่างๆ แต่มันคือชีวิตจริง จึงนำเรื่องนี้มาให้พระแก้วฝากเล่าให้ฟัง แต่ก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะผ่านหรือเปล่านะคะ หรือว่าจะโดนให้ลบคลิปก็ไม่รู้นะคะ วัดดวงกัน